ในตำนานของพระอริยะฝ่ายภิกษุณีสงฆ์นะครับ มีภิกษุณีท่านหนึ่ง ท่านชอบในการที่จะใช้เสื้อผ้าที่เศร้าหมองนะครับ ก็คือเสื้อผ้าเก่า อันนี้เป็นฝ่ายภิกษุณีนะครับ ซึ่งท่านก็ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าในด้านนี้เหมือนกันว่าเป็นผู้ที่เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในการเป็นผู้ที่ทรงห่มผ้ากาสาวพัสหรือจีวรเนี่ยเศร้าหมองนะครับ มีสีไม่สดใสนะเป็นสีที่เศร้าหมอง แล้วก็มีเรื่องในตำนานของท่านเนี่ยเกิดความประหลาดขึ้นนะครับ ความประหลาดที่ว่านั้นก็คือว่าเงินทองกลายเป็นเท่าฐาน เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อได้ทำ วิธีพิธีหรือมีการแก้ไขอะไรให้ถูกต้องเนี่ยเท่าฐานก็กลับกลายเป็นเงินทองครับ เป็นเรื่องที่น่าจะได้รับความสนใจพอสมควร วันนี้อาจารย์เช้า Channel จึงนำท่านไปรู้จักกับภิกษุณีท่านนี้นะครับ ภิกษุณีที่ว่านี้ฟังชื่อแล้วอาจจะคุ้นๆสำหรับผู้ที่มีความช่ำชองในพุทธศาสนานะครับ ท่านชื่อว่ากีสาโคตมีเถรี กีสาโคตมีเนี่ยนะครับ ถือกำเนิดใน สกุลของคนเข็นใจ ในกรุงสาวัตถี บิดามารดาตั้งชื่อให้นางว่าโคตมี นะครับ ชื่อเดิมคือโคตมี แต่เพราะความที่นางเป็นผู้ที่มีรูปร่าง ผอม บอบบาง คนทั่วไปจึงพากันเรียกนางว่ากีสาโคตมีนะครับ พวกผอมโย่งชื่อภาษาในโบราณก็เรียกว่ากีสะนะครับ กีสะหรือกีสา เพราะฉะนั้นจึง เรียกว่ากีสาโคตมีหรือเรียกว่า นางที่ผอมแห้งแรงน้อยนั่นเองนะครับในกรุงสาวัตถีนั้นเนี่ยมีเศรษฐีคนหนึ่งนะนะจริงๆแล้วในกรุงสาวัตถีนี่มีเยอะแต่ว่าวันนี้เศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมากถึงสี่สิบโกฏแต่ว่าต่อมาทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยได้กลายสภาพไปเป็นถ่านไปซะหมดเลยเศรษฐีจึงเกิดความเสียดายเศร้าโศกเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ ร่างกายสู้ผอมไปจากเดิม มีสหายคนหนึ่งมาเยี่ยมก็ได้ทราบสาเหตุว่าความทุกข์ของเศรษฐีเนี่ยมาจากไหนแล้วเนี่ยจึงแนะนำอุบายที่จะทำให้เถ้าถ่านของเศรษฐีเนี่ยกลับกลายมาเป็นเงินเป็นทองดังเดิมจึงบอกว่า
แน่สหายท่านจงนำถ่านทั้งหมดนี้ออกไปกองไว้ที่ริมถนนในตลาดทำทีประหนึ่งว่านำสินค้าออกมาขายถ้ามีคนผ่านมาผ่านไปก็ให้พูดว่าคนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันขายน้ำผึ้งขายน้ำอ้อยแต่ท่านกลับเอาเงินทองมานั่งขายถ้าคนที่พูดนั้นเป็นหญิงสาว ท่านก็จงสู่ขอนางมาเป็นสะใภ้ แล้วมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดนั้นให้แก่เธอท่านก็จะอาศัยเลี้ยงชีพอยู่กับเธอได้แต่ถ้าคนที่พูดเป็นเป็นชายหนุ่มท่านก็จงยกธิดาของท่านเนี่ยให้แก่เขาแล้วมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้แก่เขาโดยทำในทำนองเดียวกัน
นี่นี่ก็เป็นอุบายหรือกุศโลบายนะครับที่จะทำให้เถ้าถ่านนั้นกลายเป็นเงินเป็นทองซึ่งเป็นกุศโลบายในครั้งพุทธกาลและก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับพวกเราจะนำไปใช้ก็ได้นะก็เราจะนำไปใช้ก็ได้ความจริงเรื่องนี้ถ้าจะคุยถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันได้เยอะมากแล้วก็จะเกิดประโยชน์มากนะครับแต่ว่าในการทำคลิปเนี่ย <coughs> เราใช้เวลานานมากไม่ได้เพราะฉะนั้นเราดูต่อไปดีกว่าครับเศรษฐีได้ฟังสหายแนะนำแล้วก็เห็น ด้วยจึงทำตามที่สหายของตนเนี่ยแนะนำทุกอย่างประชาชนที่ผ่านมาผ่านไปต่างก็พูดกันว่าคนอื่นๆเขาขายผ้าอันนี้คือพูดเองพอมีคนพูดอพอมีคนเดินผ่านร้านนะครับ ร้านตัวเองหรือว่าผ่านหน้าตัวเองก็มักจะพูดว่า คนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันขายน้ำผึ้งขายน้ำอ้อยเป็นต้นนะครับแต่ท่านเนี่ยกลับมานั่งขายถ่านเศรษฐีก็ตอบว่าก็เรามีถ่านอย่างเดียวสิ่งอื่นๆของเราน่ะไม่มีวันนั้นเนี่ยนางกีสาโคตมีก็เดินเข้าไปทำธุระในตลาดเห็นเศรษฐีแล้วนึกประหลาดใจจึงถามว่าคุณพ่อคนอื่นๆน่ะเขาขายผ้าขายน้ำมันขายน้ำผึ้งขายน้ำอ้อยเป็นต้นแต่ทำไมคุณพ่อจึงเอาเงินทองมานั่งขายเหล้าเงินทองที่ไหนกันแม่หนูเศรษฐีกล่าวซักกลับไปอีกนะนางก็ตอบว่าคุณพ่อก็ที่กองอยู่นี่ไงพูดแล้วนางก็กอบขึ้นมาเต็มกำมือให้เศรษฐีดูทันใดนั้นเศรษฐีก็เห็นถ่านในมือของนางเนี่ยกลายเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาจริงๆจากนั้นเศรษฐีก็ได้สอบถามถึงสถานที่อยู่และตระกูลของนางแล้ว ก็ได้ไปสู่ขอนางมาทำพิธีอาวาหะมงคลกับบุตรชายของตนแล้วมอบทรัพย์สี่สิบโกฏนั้นให้แก่นางทรัพย์เหล่านั้นก็กลับเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาดังเดิมทำให้ตระกูลนี้กลายเป็นตระกูลมหาเศรษฐีขึ้นมาดังเดิมเอาละสิครับ เรื่องมันเกิดประหลาดขึ้นดังนี้แล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามครับ นางกีสาโคตมีก็ได้อยู่ร่วมกับสามีและมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนในขณะที่บุตรของนางอยู่ในวัยพอเดินได้เท่านั้นเนี่ยก็ถึงแก่ความตายนางห้ามมิให้คนนำบุตรของนางไปเผาหรือไปทิ้งในป่าช้าเพราะนางไม่เคยเห็นคนตายจึงอุ้มร่างบุตรชายที่ตายแล้วนั้นเนี่ยเที่ยวเดินถามตามบ้านเรือนต่างๆว่ามียารักษาบุตรของนางบ้างหรือไม่ คนทั้งหลายก็พากันคิดว่า นางคงจะเป็นบ้าไปแล้วจึงเที่ยวหายาที่จะใช้รักษาคนตาย นางอุ้มลูกพลางร้องไห้พลางบ่นพลางตะโกน ขอยาหรือหายาที่จะมารักษาลูกของนางให้ฟื้นด้วยความรักความอาลัยและด้วยที่นางเนี่ยไม่เคยเห็นคนตายว่าเป็นอย่างไรก็เข้าใจว่าลูกเนี่ยยังไม่ตายนะครับก็วิ่งหายาเพื่อที่จะทำให้ฟื้นคืนมาดูแล้วเนี่ยก็เหมือนคนกึ่งบ้ากึ่งดีแต่ในขณะที่นางวิ่งไปนั้นเนี่ยอุบาสกผู้ซึ่งมีปัญญาเมื่อเห็นอากัปกิริยาของนางเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คิดว่านางคงจะมีบุตรคนแรก จึงรักบุตรมากและคงจะไม่เคยเห็นคนตายจึงไม่รู้ว่าความตายนะเป็นอย่างไรเราควรจะแนะนำนำทางให้นางจะดีกว่าเมื่อนางเดิน ผ่านมาใกล้ๆก็จึงกล่าวกับนางกีสาโคตมีว่าแม่หนูฉันเองไม่รู้จักยารักษาลูกของเธอหรอกแต่พระสมณโคดมขณะนี้ประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันพระองค์ท่านรู้จักยาที่จะรักษาลูกของเธอได้จงไปหาพระพุทธเจ้าในวัดนั้นเถิด เอาละสิครับอุบาสกเป็นเรื่องแล้วนะครับยาแก้ความตายที่ไหนจะมีแต่ทำไมอุบาสกคนนี้จึงได้โยนเอาเรื่องนี้ไปถึงพระพุทธเจ้าตรงนี้ หลายคนก็อาจจะบอกโอ้สงสัยจะ หวังดีแต่ประสงค์ร้ายหรือประสงค์ร้ายแต่หวังดีกันแน่นะครับซึ่ง ในสมัยนั้นเนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ใด ก็แน่นอนครับย่อมเป็นที่พึ่งของคนในพื้นที่นั้น นะรวมกับทั้งโลกไปด้วยนางเมื่อได้ยินอุบาสกพูดดังนั้นก็ดีใจ รู้สึกดีใจมากที่จะมีคนเนี่ยสามารถรักษาลูกน้อยของนางได้ ก็จึงอุ้มลูกน้อยรีบนุ่งมุ่งตรงไปยังพระวิหารเชตวันเข้าไปกราบพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ทูลถามหายาที่จะนำมารักษาลูกของนางให้หายได้พระพุทธองค์รับสั่งให้นางไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดเอามาสักหยิบมือหนึ่งมาเป็นเครื่องปรุงยาแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่ได้จากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายมาก่อนเท่านั้นจึงจะสามารถใช้เป็นเครื่องปรุงยาได้นี่คือยาของพระพุทธเจ้านะครับท่านจำกันเอาไว้ให้ดีว่าความตายเนี่ยมียาแก้แต่ เป็นยาที่พระพุทธเจ้าแนะนำนะครับถ้าหาได้รับรองครับคนตายก็ต้องฟื้นคนตื่นก็ต้องลุกขึ้นเดินคนเดินก็ต้องมีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะครับแต่ต้องหาให้ได้นะครับเราไปดูกันครับว่านางกีสาโคตมีเนี่ยจะสามารถหายาแก้ความตายได้หรือไม่ เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงแนะนำดังนั้นเนี่ยนางกีสาโคตมีก็คิดในใจว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยฟังดูแล้วไม่เห็นจะหายากนางก็จึงอุ้มลูกน้อยเข้าไปในหมู่บ้านอีกคำลบหนึ่งออกปากขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดตั้งแต่บ้านหลังแรกเลื่อยไปแต่ก็ปรากฏว่าบ้านที่มีเมล็ดพันธุ์ผักกาดนั้นเนี่ยแต่พอถามว่าที่บ้านนี้เคยมีคนตายหรือไม่ เจ้าของบ้านต่างก็ตอบเหมือนกันว่าที่บ้านนี้คนที่ยังเหลืออยู่นี้น้อยกว่าคนที่ตายไปแล้วเมื่อทุกบ้านต่างก็ตอบกันอย่างนี้นางจึงเข้าใจว่า ความตายนั้นน่ะมันเป็นอย่างไร และคนที่ตายก็มิใช่ว่าจะตายเพราะลูกของนางเท่านั้นทุกคนเกิดมาก็ต้องตายเหมือนกันทั้งหมด เมื่อคิดได้และก็เข้าใจดังนั้นแล้วนางก็จึงวางร่างลูกน้อยเอาไว้ในป่ากลับไปกราบทูลพระบรมศาสดาว่าไม่สามารถจะหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านเรือนที่ไม่เคยมีคนตายได้เลยพระเจ้าค่ะพระพุทธองค์เมื่อได้สดับเสียงของนางซึ่งปัจจุบันนี้ก็ผ่อนคลายจากความเศร้าโศกไปแล้วก็ตรัสว่าโคตมีเธอเข้าใจว่าลูกของเธอเท่านั้นหรือที่ตาย อันความตายนั้นเนี่ยมันเป็นของธรรมดาที่มีคู่กับสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้เพราะว่ามัจจุราชย่อมฉุดคร่าสัตว์ทั้งหมด ผู้ที่มีอัธยาศัยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกิเลสตัณหาก็ให้ลงไปในมหาสมุทรคืออบายภูมิอันเป็นเสมือนห้วงน้ำที่ยิ่งใหญ่ฉันนั้นเมื่อนางได้ฟังพระดำรัสของพระบรมศาสดาจบลง ก็ได้บรรลุอริยผลดำรงตนอยู่ในโสดาบันแล้วกราบทูลขอบรรพชาพระบรมศาสดาก็รับสั่งให้ไปบวชในสำนักของภิกษุณีเมื่อได้บวชเป็นภิกษุณีแล้ว จึงได้ชื่อว่ากีสาโคตมีเถรีวันหนึ่งพระเถรีได้ไปทำความสะอาดในโรงอุโบสถเห็นแสงประทีปที่จุดอยู่ลุกโพลงแล้วก็ลิบหลีสลับกันไปนางจึงถือเอาดวงประทีปนั้นเป็นอารมณ์กรรมฐานแล้วก็ระลึกในใจว่าสัตว์โลกก็เหมือนกับแสงประทีปนี้มีเกิดขึ้นและดับไป แต่พูดถึงพระนิพพานจะไม่เป็นอย่างนั้นในขณะนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในพระคันธกุฎีทรงทราบด้วยพระญาณว่านางกำลังยึดเอาเปลวดวงประทีปนั้นเป็นอารมณ์กรรมฐานจึงทรงแผ่รัศมีไปปรากฏที่หน้านางประหนึ่งว่าพระองค์ประทับอยู่ตรงหน้านางฉะนั้นแล้วตรัสว่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโคตมีสัตว์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นและดับไปเหมือนเปลวดวงประทีปนี้แต่พูดถึงซึ่งพระนิพพานแล้วย่อมไม่ปรากฏอย่างนั้นความเป็นอยู่แม้เพียงชั่วขณะเดียวของผู้ที่เห็นพระนิพพานย่อมประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ตั้งร้อยปีของผู้ที่ไม่เห็นพระนิพพาน เมื่อสิ้นพระสุรเสียงของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านางก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ดำรงตนเป็นพระเถรีเป็นภิกษุณีผู้เคร่งครัดในการใช้สอยบริขารยินดีเฉพาะผ้าไตรจีวรที่มีสีปอนๆและเศร้าหมองเที่ยวไปทุกหนทุกแห่งด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงทรงแต่งตั้งให้นางเป็นภิกษุณีเป็นพุทธสาวิกาที่เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในด้านทรงจีวรที่เศร้าหมอง